สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ มาไหว้เจ้าพ่อ หวังตาเซียนนะครับหรือว่า เจ้าพ่อหวังไต่ซินนะครับ ครับ
มันจะโดนโกงอ่ะ พี่ของหนูทูบใหญ่ของพี่ทูบเล็กเถอะ นี่ของหนูทูบใหญ่ของพี่ทูบเล็ก มันจะขิง
อันนี้คือ <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมืองสำหรับฮ่องกง ประเทศฮ่องกง ก็มีคนไทย มาไหว้กันเยอะนะครับที่นี่
对对对。
อ่ามาถึงแล้วนะครับ จะจะเป็นศาล เจ้าพ่อหวังตาเซียน ศาลใหญ่มาก ก็จะ ญาติ ก็จะมีพวก อ่า สาธารณชนนะครับ ประชาชนทุกคนนะครับก็จะมาไหว้ขอพร บางคนก็ มาขอโชคขอลาภแล้วก็ สมหวัง ก็จะให้เข้าสักการะแล้วก็ปิดทองนะครับ แต่ ก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบเข้าคิวนะครับ
กี่เส้น พอแล้วเหรอ
หลายรอบแล้ว เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราไหว้ เสร็จแล้วเราก็จะได้เดิน กลับ ไปขึ้นรถ เดินเล่นนะฮะ โอ้ตกแต่งด้วยมังกรนะ <coughs> เนี่ยมังกร กลับแล้ว
로코가 쉽다.